กูไม่กลัวมึงดูปาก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  กูไม่กลัวมึง นะไอ้พวกบอสทั้งหลายนะดูปาก กูไม่กลัวมึง นะครับกูจะพูดทุกวันเลยเตือนภัยประชาชนว่า นะครับดารานักร้องนักแสดง ยิ่งดังมากเท่าไหร่มันมีโอกาสในการหลอกลวงประชาชนได้มากเพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้อย่าไปหลงเชื่อ ดารานักร้องนักแสดงพิธีกรคนดังทั้งหลายที่มาหลอกลวงขายสินค้า อย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกนี้ นะครับเราควรจะเชื่อในสินค้าและบริการจะซื้อโทรศัพท์ก็ไปไง ก็ดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติ เปรียบเทียบราคาความคุ้มค่าไม่ใช่ไปดูอ๋อคนนี้เป็นพระเอกคนนี้เป็นบอสคนนี้เป็นคนดังแม่ค้าออนไลน์ต่างๆมีผู้ติดตามจำนวนมากอย่าหลงเชื่อเชื่อพี่เดนะเพราะเดี๋ยวนี้ดารานักร้องคนในวงการบันเทิงมันเริ่มกลายเป็นโจร กลายเป็นมิจฉาชีพสมัยก่อนก็มีอะไรพวก call center โทรมากดลิงก์ด้วยครับคุณถูกรางวัลไอ้นะ เดี๋ยวนี้พอไอ้ call center เนี่ยพี่น้องประชาชนเริ่มจับได้แล้ว ตอนนี้กลายเป็นมิจฉาชีพในคราบดาราพระเอกนางเอก นะครับนักร้องนักแสดงเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ นะครับดารานางแบบก็กลายเป็นมิจฉาชีพในคราบของคนบันเทิง นะครับนับแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าเราเห็นพบกันมีดารานักร้องคนในวงการบันเทิงมาไลฟ์สดมาเป็นพรีเซนเตอร์ขายของทางออนไลน์เราอย่าไปหลงเชื่อ เพราะคนเหล่านี้เห็นแก่เงิน เห็นแก่เงินมากกว่าความทุกข์ร้อนของประชาชนคือถ้าเพื่อเงินแล้วแป้งมาเอามาเลยเขียนสคริปต์มาเลยจะให้กูไปหลอกลวงประชาชนยังไงระดมทุนยังไงจะอะไรแล้วแต่กูทำได้หมด เพื่อเงิน แล้วเวลาเป็นไง เป็นคดีความเนี่ยเดี๋ยวจะติดคุกติดตารางกันแล้วจะศาลจะออกหมายจับแล้วยึดทรัพย์ยึดอะไรต่างนะแถลงข่าวทนายยืนประกบเลยครับ ร้องไห้ร้องห่มนะ ปาดหน้าปาดตาเลย หนูไม่รู้หนูจะเคียงข้างประชาชน จะเคียงข้างประชาชนนะครับ นะตอนนี้ใกล้ติดคุกแล้วเคียงข้างประชาชน นะครับนะพอใกล้ติดคุกร้องไห้ร้องห่มปาดน้ำตาเลย นะครับมันคือการแสดงเท่านั้น นะที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปยืนหลอกลวงประชาชนกันหรือเปล่านะประชาชนก็หลงเชื่อเสียเงินเสียทองไปอ่ะพอท่านรองโฆษกบอกว่า48ชั่วโมงจะออกหมายจับ ทั้งบอสใหญ่บอสเล็กบอสดาราไปไงยืนเคียงข้างประชาชนกันหมดเลยฉีกสัญญากัน นะโชว์กันเลยครับยกเลิกสัญญาแล้วยินดีคืนเงินครับ นะครับทิ้งบริษัทเลยครับถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนกับบอกเขาบอกอะไรหมาตายเห็บหมากระโดดหนีกันหมดตอนนี้ใครๆก็บอกว่าผมไม่อยู่ข้างบอส หนูไม่อยู่ข้างบอสแล้วก็ไม่คิดว่าบอสจะเป็นคนแบบนี้ นะถ้ารู้ก็คงจะไม่ลงทุนด้วยอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็เห็บหมากระโดดหนีหมด นะกระโดดหนีหมดธรรมดาครับ นะครับเป็นอย่างนี้แหละครับ นะแล้วก็เสร็จแล้วก็บริษัทนี้ก็ดูแล้วเท่าที่วันนี้ผมได้คุยกับตำรวจคุยกับเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆนะครับนะก็คงจะไม่น่ารอดนะ หมายจับก็มาครับ อาจจะเสาร์อาทิตย์นี้หรือไม่วันจันทร์อังคารเนี่ยค่อนข้างแน่ ก็รอฟังข่าวดีแล้วกันวันนี้ได้คุยนะทางพนักงานสอบสวนเนี่ย นะครับเขาก็ได้ทำการสอบพยานไปเยอะแยะวันนี้ก็มีผู้เสียหายที่ผมแนะนำให้ไปแจ้งความเยอะ มากัน200กว่าคนแล้วก็เรียนกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อสักครู่นี้คุยกับตำรวจทางปคบก็บอกว่าอยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆนะครับไปแจ้งความที่กองปราบ นะครับพอใจจะได้สัก 400-500 คนก็ยังดีเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับอยากให้ไปที่ตึกกองปราบนะครับ ชั้น2ปคบนะครับนะชั้น2เลยนะครับไปเลยนะครับที่กองกับการ1นะฮะห้องใหญ่เขาจัดพนักงานสอบสวนไว้30กว่าคน นะตำรวจก็ทำงานแข็งขันเลยครับซัดเต็มเหนียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปปงกำลังประชุมกันกะเดี๋ยวก็จะได้มีการเขาเรียกอะไร ทำการอายัดทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดฐานฟอก เขาเรียกอะไรกระทำความผิดแชร์ลูกโซ่ นะครับเพราะฉะนั้นก็คนเหล่านี้ก็เตรียมนอนคุกกัน บรรดาบอสทั้งหลายนะครับก็เตรียมนอนคุกกัน นะครับแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นก็คือต้องเข้าคุกเข้าตารางกันไปนะครับแล้วก็ต้องค้านประกันโอกาสในการได้รับการประกันตัวก็ไม่ค่อยมีนะครับ นะบรรดาบอสทั้งหลายนะครับ ก็เตรียมติดคุกติดตารางกันไปแล้วก็เสร็จแล้วทางปปงเขาก็เตรียมดำเนินการ ในการยึดอายัดทรัพย์สินนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ จุกรู ยินดีต้อนรับสู่เรือนจำนะครับนะครับขอต้อนรับสู่เรือนจำนะครับ บางคนถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้มีโอกาสได้เจอกับแม่ตั๊ก นะครับ แม่ตั๊กยินดีต้อนรับ สู่เรือนจำนะครับ ส่วนผู้ชายอาจจะเข้าไปเจอป๋าเบียร์นะครับ บรรดาบอสทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะบอสพอพานบอสกอไก่นะ บอสซอโซ่อะไรต่างความเสี่ยงในการที่จะได้เข้าไปอยู่ในคุกนี่ก็นั่นนะครับแต่ผมว่าสมควรนะ เพราะว่าถ้าเราไม่หยุดยั้งเนี่ยพวกดารานักร้องคนดังทั้งหลายพวกนี้มันอาศัยความดังแล้วก็นะมีการหลอกลวงประชาชนนะครับนะ ประชาชนเสียเงินเสียทองเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คนเหล่านี้ติดคุก ส่วนตัวผมนะครับผมอยากให้คนเหล่านี้ติดคุกนักร้องวันๆก็โชว์โฉนดกันนะ ร้อยล้านพันล้านนาฬิกาเรือนละ10 ล้าน20 ล้านบางคนก็ถามมึงเป็นพิธีกรยังไงวะรายการโทรทัศน์ ใส่นาฬิกาตั้ง 40-50 ล้านไปเอาเงินมาจากไหนแค่เป็นพิธีกรอะรายได้อะไรของมึง เพื่อนผมเป็นเจ้าของรายการทางทีวีบอกเป็นไปไม่ได้มึงจะเอา มึงเป็นพิธีกรมึงจะรวยอะไรขนาดนั้นก็มีแต่นี่แหละแชร์ลูกโซ่ แชร์ลูกโซ่ก็คืออะไรการหลอกลวงประชาชนได้เงินมาจากความลำบากของพี่น้องประชาชนเงินคนยากคนจน นะแล้วก็คุณเอาไปใช้เนี่ยแม่งก็ไม่เจริญก้าวหน้าหรอกครับจริงไหมครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็นะเราอย่า ไปสนับสนุนดารานักร้องพวกนี้ นะถ้ามันแสดงละครเราก็อย่าไปยุ่งมันเป็นพระเอกก็ไม่ต้องดูมัน นะครับแล้วก็ฝากพวกเจ้าของบริษัทแบรนด์ต่างก็อย่าไปจ้างคนพวกนี้ นะที่มีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชนอย่าไปนั่นนะพวกนี้มันเห็นแก่เงิน นะครับถึงแม้วันนี้มันจะเลิกสัญญาอะไรต่างนะแต่คนเหล่านี้แม่ก็ยังเห็นแก่เงินอยู่ นะครับผมได้ข่าวมาตอนนี้ดารานักร้องนางแบบมันทำมาหากินรับจ้างรีวิวสินค้าก็ไม่ค่อยได้แล้วไม่มีใครจ้างเพราะคนแม่งเริ่มสงสัยแล้วไอ้พวกนี้ มีส่วนร่วมในการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ นะครับ เข้าใจนะ จุกรู นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อของบริษัทขายตรงชื่อดัง นะไปแจ้งความกันเยอะๆที่อาคารกองปราบ นะครับชั้น2นะครับชั้น2อาคารกองปราบนะตึกที่2เลยเข้าไปไปเจอตึกเตี้ย นะเจอตึกเตี้ยศูนย์รับเรื่องราวของทุกข์แล้วตรงไปตึกกลางครับ ชั้น2นะครับไปให้การต่อพนักงานสอบสวนเขาจะได้ออกหมายจับเร็วขึ้น นะครับออกหมายจับเร็วขึ้นใครที่ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินก็เตรียมติดคุกข้อหาทำลายหลักฐาน นะครับนะ นะฮะก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ อยู่ในความสนใจของประชาชน วันนี้ก็มีรายการข่าวนะครับว่ารัฐมนตรีจิราพรรัฐมนตรีจากเพื่อไทยสำนักนายกดูแลสคบก็ได้มีการเรียก DSI ตำรวจสคบ อะไรต่างๆนะมาชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อจะหาทางดำเนินคดีกับบริษัทขายตรงที่แปลงร่างเป็นแชร์ลูกโซ่ นะครับไม่น่ารอดดูแล้ว นะครับไม่น่ารอดเลยผมบอกนะตอนนี้นะสถานการณ์แบบนี้รอดยาก นะอยู่ต่างจังหวัดไปแจ้งที่ไหนครับถ้ามากองปราบได้ก็มาถ้ามาไม่ได้ก็ไปโรงพักใกล้บ้านครับโรงพักใกล้บ้าน หรือแจ้งทางออนไลน์ก็ได้ครับ นะเบอร์นี่ผมจำไม่ได้นะเขาให้เบอร์ไว้เนี่ยอะไร1599หรืออะไรเนี่ย นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับ นะ นะครับนะฮะ8 นาทีที่ผ่านมานะครับ นะครับ นักแสดงคนหนึ่งบอกว่าผมขอโทษผู้เสียหายทุกท่านอีกครั้งนะครับในส่วนของผมคิดว่า ไปตาม ผิดว่าไปตามผิดตามที่ผมพูดไว้ผมพร้อมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทุกอย่างและผมอยู่ฝั่งผู้เสียหายเต็มตัวผู้เสียหายท่านใดไม่กล้าออกมาจะDM มากระซิบบอกทางผมผมยินดีให้ด้วยความเต็มใจ นะครับก็หมายความว่าตอนนี้ก็พูดง่ายบรรดาบอสทั้งหลายดาราพระเอกนางเอกก็ขออยู่เคียงข้างประชาชน นะครับนะครับเขาบอกขอเราจะเอาเขามาอยู่ฝั่งเดียวกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับใกล้แล้วครับหมายจับใกล้มาแล้วนะ นะครับ นะครับ จุกรูนะครับคดีนี้เป็นคดีสำคัญ ก็ผมบอกแล้วว่าภายในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าแม่งจะมีความคืบหน้านะต้องมีการหมายจับแล้วต้องมีคนติดคุกบริษัทต้องปิด นะครับแล้วปปง.ต้องยึดทรัพย์สินในทางปฏิบัติเนี่ยเขาต้องสั่งนะ กิจการต่างๆต้องปิดถ้าไม่ปิดก็ปรับวันละ10,000ตามพรก.กู้ยืมเงินนะครับ นะวันละ10,000นะครับ นะครับ มาตรา12ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีมาตรา4มาตรา5มาตรา12ครับ นะครับอันนี้ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่โต